วิธีซ่อนการกดแสดงความรู้สึก ซ่อนยอดไลค์บน Facebook ไม่ให้คนอื่นรู้ว่ามียอดไลค์กี่ยอด ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาดูด้วยการซ่อนการแสดงความรู้สึกหรือว่าซ่อนยอดไลค์บน Facebook นั่นเอง ซึ่งเราก็สามารถทำการซ่อนได้ง่าย ๆนะคะ ทุกคน วันนี้เราก็จะมาดูกันเนาะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ Facebook ได้เลย จากนั้นให้เรามาที่ขีดสามขีด มุมบนขวามือค่ะ ตามลูกศรเลยนะคะเดี๋ยวน้ำจะชี้ไปให้กดแตะเข้าไป จากนั้นให้เรากดเลื่อนขึ้นไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จากนั้นกดไปที่การตั้งค่าค่ะทุกคน จากนั้นเราจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ มันก็จะมีตัวเลือกให้กับเราเลือกเยอะแยะเลย ให้เราเลื่อน ค่อยๆเลื่อนขึ้น แล้วก็กดไปที่การตั้งค่าความรู้สึก การตั้งค่าความรู้สึกกดแตะเข้าไปค่ะ จากนั้นมันจะมีอยู่ 2 หัวข้อให้กับเรากดเปิดนะคะ ซึ่งให้เรามาดูที่หัวข้อที่ 2 ก็คือตัวนี้เนาะกดมาดูตรงนี้นะคะ เขาจะบอกว่าคนอื่นๆจะไม่เห็นจำนวนความรู้สึกทั้งหมดสำหรับโพสต์และคลิปรีวของคุณ ก็ให้เรากดเปิดได้เลยนะคะ นั่นแสดงว่าเรากำลังซ่อนจำนวนหรือว่าซ่อนยอดไลค์นั่นเอง ให้เรากดเปิดเลย จากนั้นกดย้อนกลับค่ะ ย้อนกลับให้เราเนี่ยเอาเฟซสำรองไปค้นดูเนาะ ก็จะเห็นว่ามันไม่ขึ้นเลยว่ามีใครบ้างที่กดไลค์ให้กับเราเป็นจำนวนกี่ยอดไลค์ ซึ่งถ้าหากต้องการอยากรู้นะคะ เราก็จำเป็นจะต้องกดแตะเข้าไปแบบนี้ กดแตะไปอีกแบบนี้ ถึงจะรู้ แต่มันก็ไม่ขึ้นจำนวนอยู่ดีว่ามีกี่ยอดไลค์เห็นไหม ไม่ขึ้นบอกเลย ว่าคนกดไลค์มีกี่คน คนกดว้าวกี่คน กดรักกี่คน เห็นไหมคะ ว่ามันสามารถซ่อนจำนวนยอดไลค์ได้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ